ถ้าหากจะให้พูดถึงโรงแรมเชียงราย หลายท่านก็คงจะมีชื่อโรงแรมในดวงใจกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนกันดี ตามพวกเรามาเลยครับ กับ One Budget Hotel เชียงราย เป็นโรงแรมใหม่แห่งนครเชียงรายครับ ทำเลดี ใกล้สนามบิน และใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เข้าง่ายออกสะดวก ราคาเดียวเพียงแค่ 600 บาท ราคานี้รวมทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่แล้วนะครับ พิเศษช่วงโปรโมชั่นเปิดโรงแรม ราคาเพียงแค่ 350 บาทต่อคืนเท่านั้นครับ ภายนอกโรงแรมดูโมเดิร์นและทันสมัย ภาพลักษณ์ดี น่าเข้าพักครับ ลานจอดรถก็กว้างขวาง พร้อมผู้รักษาความปลอดภัยในยามค่ำคืน ภายในโรงแรมประกอบไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น Wi-Fi ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ ไดร์เป่าผม เตียงนุ่มๆ ห้องฟิตเนสสำหรับออกกำลังกาย ห้องประชุม ประตูใช้ระบบคีย์การ์ดทั้งขึ้นลิฟต์และเข้าห้องเพียงแค่คีย์การ์ดใบเดียว และกาแฟสดหอมกรุ่นยามเช้าเป็นต้น นี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาเที่ยวเชียงรายทั้งที One Budget Hotel ชื่อนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือถ้าเป็น Facebook กด Follow Fanpage ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Big Map Review.